สวัสดีครับพวกเราช่องแสนคูณตัวแสบนะครับ วันนี้พามาดูแปลงหญ้าน้องแสนคูณนะครับ ตอนนี้ก็ เดี๋ยว ตอนนี้รู้สึกว่า หญ้าของเราจะตายหมดแล้วนะครับ มาดูใกล้ๆครับมาดูใกล้ๆ
โอ้โหอะไรนี่ ไก่
มาเป็นไร เอ๊ะทำไมตายหมดเนาะ
ดูหมามันกัดไก่มากินในอันนี้เราอะ
ร้อนมาก เนี่ย
ตายหมดเลยค่ะ
เริ่มแห้งแล้วครับ เริ่มแห้งแล้วครับเพราะว่าเราไม่ได้รดน้ำแล้วนะครับ
เราไม่ได้ซื้อเครื่องสูบน้ำใหม่
ปกติก็เราก็รดน้ำนะครับแต่ว่าตอนนี้เครื่องสูบน้ำของเราพังไปแล้วนะครับเดี๋ยวพาไปดูครับผม
สูบน้ำพัง
เหนือตายหมดเลยอ้วน
รดน้ำทันไหม
อู้นี่ไง
มันจะรดน้ำขึ้นทันไหมอ่ะ
ขึ้นอยู่ถ้ารดทัน
เอาทำไงดีอ่ะ
อีกอาทิตย์หนึ่งตายแน่ๆว่ะ
ลดเลยไหมล่ะ โอ้ยช่วงนี้มัน
อันนี้อ้อย
แรงดันไม่ได้อ่ะ
ตายหมดเลย เดี๋ยวพาไปดูเครื่องสูบน้ำกันครับ แห้งหมดเลย
น้องแสนคูณกินหมดเลยนะคะแบบนี้ ไปค่ะ
ตายหมดเลยนะครับ นี่มาดูเครื่องสูบ
นี่คือสปริงเกอร์ที่เราทำไว้นะคะแต่ว่าเครื่องสูบน้ำเรา
อันนี้ ตอนนี้เครื่องเราไปหวันแล้วนะครับ <laughs> นี่เครื่องสูบน้ำของเรานะครับ สตาร์ทไม่ติดแล้ว ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ
ได้น้ำจากตรงนี้
แต่น้ำในสระนี่ก็ได้อีกหลายหลายเดือนครับ นานๆเราจะมาสูบน้ำนะครับแต่ว่า เดือนนี้มาไม่ได้สูบแล้วนะครับเพราะว่าเครื่องพังแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดู อ้อยครับดูอ้อย
แล้วไก่ไม่กินหญ้าเหรอคะ
ไก่ไม่กินแล้วครับ เดี๋ยวตายหมดเลย แห้งหมดแล้วนะครับ แห้งหมดแล้ว
แห้ง แต่ตรงนู้นก็ยังเขียวอยู่นะคะตรงนู้น แต่ตรงนี้แห้งหมดแล้ว
เพื่อนๆ FC จำคลิปนั้นได้หรือเปล่าครับ คลิปตอนนั้นผมมาถ่ายช่วงแรกๆช่วงเปิดช่องให้น้องแสนคูณแรกๆนะครับ ช่วงนั้นอ้อยเอ้ยต้นหญ้าตรงนี้ก็สวยนะครับเพราะว่าช่วงนั้นเราจะรดน้ำให้ตลอดนะครับแต่หลังๆมานี่ร้อน ร้อนแล้วก็ไม่ได้รดน้ำนะครับ
เราใช้งานหนักทุกวันนะ แล้วนี่มันก็พัง อายุการใช้งานก็ ตั้งแต่
มานี่
พ่อกับน้องเอ้ยพ่อกับแม่แสนคูณยังไม่คบกันเนี่ยเครื่องตัวนี้
นานมากครับ
เพราะว่าเป็นของพ่อน้องแสนคูณซื้อไว้สูบน้ำสูบ ปลาที่บ้านค่ะ
โอ้ อันนี้ตายจากข้างในเลยนะครับ
ต้นอ้อยเหรอ
ต้นอ้อยที่พ่อปลูก
ตรงไหน ทำไงอะ
ฮะ
ต้องซ่อมเครื่องเหรอ
ไม่ซ่อมก็ซื้อใหม่เลย
ช่วงเศรษฐกิจช่วงนี้ก็
ไปแล้วครับไปแล้ววันนี้พามาดูนิดเดียวพอครับ
เศรษฐกิจก็ไม่ดีนะคะ ไม่กล้าซื้อใหม่กลัวไม่มีนมเงินซื้อนมกับแพมเพิร์สน้องก็หอม น่าสงสารเหลือเกินปีนี้
เห็นไหม ตอนนี้ต้นหญ้าของเราคอหักแล้วนะครับ <laughs> ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าเนี่ย ถ้าสูบน้ำใส่เนี่ย
ไปยืมเครื่องปู่ไหมล่ะ
ฮะ
เครื่องปู่มือ
ไปหยิบของแกทำไม
ไม่รู้แล้ว
จะพังของแกอีกตัวเลย
<laughs> พังก็ซื้อใหม่
ไหน
<laughs> แล้วซื้อใหม่ไม่ดีกว่าเหรอ
พูดเหมือนมีตังค์นะครับ <laughs>
<laughs>
ไปแล้วครับกลับบ้านแล้วอ้วนนี่ไก่กินไก่ครับ ไปแล้วครับไปแล้ว
ไปช่างเลย
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับไปแล้วครับบ๊ายบาย